เห็นไหมครับเพื่อนๆเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว ต่อไป เราก็จะมีเวลาเป็นของตัวเองแล้ว นะ20 บาทครับ ซ่อมเองได้ครับแค่เปลี่ยนถ่านครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับเรามีอะไรบ้างที่ต้องมี ไขควงปากแฉกครับ อันเล็กเนาะแล้วก็คัตเตอร์ก็เอาไว้เขี่ยๆไว้แกะหน่อย แล้วก็นี่คือถ่านที่เราซื้อมาจากร้าน20 บาททั่วไป นี่ทั้งหมด20 บาทเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย20 บาทเองนะมีตั้งหลายขนาดเลยเนี่ยดูดีเก่ากึกเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ่านที่เราจะมาเปลี่ยนเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม โอเค นี่ครับนาฬิกาที่เราจะเปลี่ยนวันนี้ก็ ซื้อจากตลาดนัดทั่วไปเนาะ ถ้าใครไม่เสียดายก็ทิ้งได้ครับถ้ามันไม่เดินแต่ถ้าใครคิดว่ามันยังเราชอบทรงนี้อยู่ยังใช้ได้อยู่ ก็เอาไปเปลี่ยนที่ร้าน ได้ครับแต่ว่าก็ราคาก็จะแพงหน่อยหนึ่ง น่าจะ100 กว่าบาทอะผมจำเท่าที่จำได้เนี่ยแพงมาก ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราสามารถเปลี่ยนเองได้ไหมผมก็ไปหาข้อมูลจาก ใน YouTube นี่แหละครับที่ พวกเราดูกันเนี่ยความรู้ใน YouTube เยอะแยะมากเลยมากมายเลยครับที่จะมีคนสอนคอยแนะนำเราว่า เฮ้ยเรา วิธีการเปลี่ยนยังไงทำยังไงครับผมก็ ไปได้ความรู้มาจากอาจารย์หลายๆท่านครับแล้วก็ มานำเสนอพวกเราครับ <coughs> มาแนะนำกันครับว่า บางทีเงิน100 200เนี่ยมันก็มีค่าสำหรับหลายๆคนเนาะ มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่เลยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะแค่เปลี่ยนถ่าน หลัก10เองครับ20 บาทครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันเลยครับ ไม่ยากครับ นี่เลย ขันน็อตเลยครับ แน่นเนาะ ขันออกมาให้หมดเลยทั้งหมดมี4ตัว ได้ไหม แม่ เดี๋ยวค่อยๆแกะเนาะ โอเคน่าจะได้แล้ว แวบนี่ครับระวังหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอา พลาสติกนี้ออก นี่ได้เปลี่ยนถ่านตัวนี้เนาะ ระวังหน่อยเนาะ เพราะมันอาจจะหลุดได้เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน โอ้โหอะไรเนี่ยน้ำเข้าด้วย <laughs> สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาถ่านนี้ออกเนาะ แงะออกมาให้ดีเนาะแงะตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ไม่ออกตรงนี้แล้วกัน อุ้ย ล่วงไปแล้วนี่ครับ นี่ไงโอเคนะ มองเห็นไหม ก็ถ่านเล็กๆอะครับ ไม่โฟกัส นิดเดียว เดี๋ยวเราไปดูเทียบดูว่าจะเอาตัวไหนมา น่าจะเป็นตัวนี้นะ เล็กๆเท่ากัน แล้วมาแกะออกเลย โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่คืนเนาะ อุ้ย ระวังนิดนึง ลื่นครับ เมื่อกี้ใส่ด้านนี้เนาะใช่ไหม <laughs> นี่เลยเดี๋ยวลองดูก่อน อ้าวใส่ผิดด้าน โอ้ใส่กลับด้านครับ บวกเป็นลบลบเป็นบวก นี่ใส่หน้านี้ แป๊บนึง โอ้ย อันนี้ซีล ผมว่าหน้าซีลน่าจะไม่ดีเลยเนี่ยน้ำเข้าได้เนี่ย เดี๋ยวใส่ให้ดีก่อน เข้าแล้ว ดูดิเดินไหม เห็นไหมเนี่ย แค่นี้ก็เดินได้แล้วครับ เรียบร้อย โอเค แล้วเราก็ประกอบนี้เข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยว ไอเนี่ยซีลเนี่ยผมว่า เนี่ยนี่คือตัวนี้ตัวกันน้ำอย่างดีนะเนี่ย น้ำมันซึมเข้าได้นะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวได้ลองดูก่อนนะครับว่า น้ำมันเข้าไหม คราวหน้าเดี๋ยวเราต้องถ้ามันเข้าเราต้องหา ซีลตัวนี้ แผ่นยางตัวนี้ มาใส่ โอเคประกอบ ที่เดิมโอ้ซีลไม่ดีนี่ ถ้าเราประกอบไม่ดีนะน้ำเข้าแน่เลย แวบ โอเคครับใส่น็อตเหมือนเดิม นี่ทำกันแบบบ้านๆเลยครับ คือ เราก็สามารถทำเองได้เนาะ แค่เปลี่ยนถ่านนะ และถ่านมันก็ไม่แพงแต่ทุกด้วยนะฮะทุกวันนี้ ร้านค้าพวกราขายของ20 บาทอะไรเงี้ยมันก็มีขายเนาะ เซเว่นก็มีขายนะเซเว่นเนี่ย แค่เราไปบอกเอาไปวัดไป ขนาดของมันไปวัดไป ถามเขาดู มันก็มีขายแล้ว นี่ครับนี่ลองใส่ดีๆ อันนี้ไม่จำเป็นเนาะที่ต้องให้ช่างมืออาชีพทำ แล้วเราท่านพวกเราผมว่าก็ทำได้อะ มันไม่จำเป็นนะครับ ที่ต้องไปหาช่าง เพราะว่าช่างเขาก็ต้องคิดราคาเขาเนาะ ค่าเรียนมาเท่าไหร่ ค่า แบตค่าโอ้โหหลายอย่าง ก็ต้องเข้าใจอาชีพเขา แต่ถ้า ท่านใดเนาะที่ คิดว่ามันแพงไปครับเราก็สามารถมาทำเองได้ แค่นี้เอง เก็บตังค์ไว้ดีกว่าเนาะไว้ซื้อกับข้าวกินดีกว่า น่าจะโอเค ต้องขันให้แน่นนะเดี๋ยว น้ำเข้าอีก มันไม่ใช่นาฬิการาคาแพงนะเราไม่ต้อง <laughs> มีอุปกรณ์ ป้องกันอะไรมากมาย ใช่ไหมครับ <laughs> นะบ้านๆอย่างเราเนี่ยครับ คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยฮะ นาฬิกาไม่ต้องหรูหราไม่ต้องมียี่ห้อครับ ราคาเป็นล้านราคา100มันก็ใช้แค่บอกเวลาครับ เราจะใช้เวลาของเราที่เหลือเนี่ยให้มีประโยชน์แค่ไหน ก็แค่นั้นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องมีราคามากมาย100เดียว มันก็นำพาชีวิตเราไปถึงจุดหมายถึงฝั่งได้ครับ ขอแค่ใช้เวลาที่มีค่า ที่มีอยู่นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดครับผม
และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อย